ชีวิตจริงยิ่งกว่าละคร เปิด 8 ซุปตาร์คนดังเคยลำบากมาก่อน ชีวิตของดาราบางคนกว่าจะมีวันนี้ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ ต้องใช้ความพยายามอย่างหนัก เพราะชีวิตของคนเราไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป งานนี้จะมีใครกันบ้างนั้น เชิญรับชมได้เลยครับ คนที่ 8 แพทณปภา หากพูดถึงดาราสู้ชีวิต หลายๆ คนต้องนึกถึงนางเอกสาวยอดกตัญญูคนนี้ครับ เพราะเธอนั้นต้องแบกรับภาระทุกอย่างในบ้านเพียงคนเดียว ทั้งดูแลคุณแม่ที่ป่วย และพี่สาวที่พิการ แต่เธอก็ไม่เคยย่อท้อครับ มุ่งมั่นทำงานอย่างหนัก แต่ก็ไม่เคยลืมผู้มีพระคุณ จนประสบความสำเร็จได้ในที่สุดครับ คนที่ 7 ตุ๊กกี้สุดารัตน์ก่อนที่เธอจะได้เข้าวงการตลกจนโด่งดังอย่างทุกวันนี้ ตุ๊กกี้ก็ต้องก้มหน้าก้มตาทำงาน เพื่อหาเงินส่งให้ที่บ้านครับ โดยเธอนั้นยกเงินเดือนทั้งหมดที่ได้ให้กับที่บ้านอีกด้วย ส่วนตนเองใช้เงินเบี้ยเลี้ยงเท่านั้น ชีวิตของเธอในตอนนั้นไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับ เพราะเธอมีชุดเพียงแค่ 5 ชุดเท่านั้น คือชุดนอนและชุดทำงานนั่นเอง คนที่ 6 ตุ้ยเกียรติกมล ชีวิตไม่เคยง่ายเลยครับสำหรับนักร้องดังรายนี้ เพราะก่อนจะแจ้งเกิดจากเวทีประกวด AF หนุ่มตุ้ยต้องทำงานหนักเหมือนกันครับ ทั้งเป็นเด็กส่งน้ำแข็ง ขายซาลาเปา พนักงานขายเครื่องใช้ไฟฟ้า รวมไปถึงเด็กเก็บตัวหนัง เรียกว่ากว่าจะมาถึงทุกวันนี้ได้ หนุ่มตุ้ยต้องผ่านอะไรมามากมายครับ คนที่ 5 ยุ้ยจิรนันท์แม้ว่าช่วงหลังๆ จะหายหน้าหายตาจากวงการไปบ้าง แต่สาวยุ้ยก็เคยเป็นนางเอกระดับท็อปของวงการครับ แต่ก่อนที่จะก้าวมาถึงจุดนี้ เธอเคยเป็นเด็กยากจนมาก่อนครับ แน่นอนว่าเธอนั้นต้องยอมทำงานหนักทั้งการเป็นเด็กเสิร์ฟและ reception จนกระทั่งเธอเดินสายประกวด จนทำให้มีชีวิตที่ดีขึ้น คนที่ 4 โตโน่ภาคิน ต้องทำหน้าที่แบ่งเบาภาระครอบครัวตั้งแต่ยังเป็นเด็กเลยครับ หลังจากที่ทางบ้านเป็นหนี้ถึง 18 ล้านบาท ตอนนั้นต้องขายทุกอย่างเพื่อใช้หนี้ รวมไปถึงหนุ่มโตโน่ต้องเดินทางไปทำงานไกลถึงประเทศเยอรมนี โดยทำหน้าที่เป็นเด็กเสิร์ฟและคนขัดห้องน้ำจนสามารถปลดล็อกหนี้ให้ครอบครัวได้สำเร็จ คนที่ 3 หนึ่งจักรวาล หลายๆ คนอาจจะคิดครับว่า นักดนตรีและโปรดิวเซอร์มากฝีมือคนนี้ จะต้องเติบโตมาในครอบครัวที่มีฐานะ ได้เรียนดนตรีในสถาบันชั้นนำแต่ไม่ใช่เลยครับ เพราะคุณหนึ่งของเรานั้นเติบโตมาในครอบครัวที่อาศัยอยู่ในสลัมคลองเตย แถมแทบไม่มีเงินไปเรียนดนตรีด้วยซ้ำคนที่ 2 ซันนี่สุวรรณเมธานนท์ในอดีตก็ลำบากไม่แพ้กันครับ หลังครอบครัวต้องมาล้มละลาย ไม่มีเงินเรียนหนังสือ ต้องย้ายไปอยู่บ้านเช่า แต่หนุ่มซันนี่ก็เข้มแข็งมากครับ อดทนต่อโชคชะตาที่ได้รับ เดินหน้าฝ่าวิกฤตต่างๆ จนมีชื่อเสียง และมีชีวิตที่ดีอย่างทุกวันนี้ครับ คนที่ 1 แอนทองประสม สมัยเด็กๆ สาวแอนอาศัยอยู่กับคุณยายครับ ได้ค่าขนมไปโรงเรียนแค่วันละ 10 บาท ในตอนนั้นสาวแอนต้องรับจ้างครูล้างจานเพื่อแลกกับการกินข้าวครับ บางครั้งก็ไม่มีชุดนักเรียนใส่ ต้องรอชุดที่ใช้แล้วจากรุ่นพี่ แถมที่บ้านมีรองเท้าแตะเพียงแค่คู่เดียวเท่านั้นครับ ต้องใส่สลับกันกับคุณยาย แต่แล้วโชคชะตาก็พลิกผัน เมื่อสาวแอนได้เดินเข้าสู่วงการบันเทิง และมีชื่อเสียงโด่งดังจนถึงทุกวันนี้